ตุนมากะพอยบริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal อาร์ วี Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น สนใจแอด Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากะพอยพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม
สวัสดีครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่อง M level นะครับ หรือคือ Myth Level นั่นเองนะครับทำไมถึงมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็น patch ในอนาคตที่จะทำการเข้ามาใน CabalMobile อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยแอดก็เลยมาทำความเข้าใจนะครับ ให้ทุกคนได้เข้าใจถึงว่า M level เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ข้อมูลทั้งหมดในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับอ่าเว็บไซต์นะครับ Cabal ไทย patch และเทคนิคมาก ๆ นะครับผม คือเว็บไซต์นี้เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่รวมนะครับ patch ที่จะเข้ามาในอนาคตและ patch ทั้งหมดเลยนะครับของ Cabal เรียกได้ว่าเป็นเว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผมใครต้องการที่จะแบบมาดูข้อมูลอะไรเนี่ยคุณสามารถมาดูได้ที่เว็บไซต์ Cabal Patch and Technic ได้เลยครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนะครับ ขอขอบคุณมากสำหรับข้อมูลของ M Level ในวันนี้นะครับผม อ่าก่อนอื่นเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องรู้เลยนะครับ M Level เนี่ยมันจะปลดล็อกหลังจากที่คุณมี Overlord หนึ่งร้อย นะครับ หรือก็คือคนไหนก็ตามที่ Overlord ไม่ถึง หนึ่งร้อย นะครับเนี่ยอย่างเช่นของแอดเนี่ยแปดสิบเอ็ด เนาะมันจะยังไม่ปลดล็อก M Level ก่อนนะครับ คุณจะต้องทำให้ Level Overlord หนึ่งร้อย ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ M Level เนี่ยมันมีระบบจุตินะครับ ถ้าถามว่าไอพี่มันจุติยังไงนะครับ ก็คือ M Level เนี่ยมันเริ่มจุติได้ตั้งแต่ตอนที่ M Level เก้าสิบห้า นะครับ แต่ถ้าคุณจุติตอนนั้นเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเพชรนะครับ ซึ่งถ้าคุณจุติตอน เก้าสิบห้า ครับ คุณจ่าย หนึ่งพัน เพชร อันนี้จะเป็นข้อมูลจากฝั่ง พี ซี นะครับ ถ้าคุณจุติตอนเวล เก้าสิบหก เนี่ยจ่าย แปดร้อย เพชรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นจุติตอนเวล เก้าสิบเจ็ด เนี่ยจะจ่าย หกร้อย เพชร แล้วก็จุติตอนเวล เก้าสิบแปด จะจ่าย สี่ร้อย เพชรนะครับ แล้วก็ถ้าจุติตอนเลเวล เก้าสิบเก้า จะตายจ่าย สองร้อย เพชรนะครับผม ส่วนถ้าจุติตอนเลเวล หนึ่งร้อย ไม่จ่ายครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สรุปว่าถ้าเกิดว่าสายฟรีงบน้อยนะ จุติตอนเลเวล หนึ่งร้อย นะครับ ประมาณนี้ แล้วทีนี้ อ่า พอ อ่า พอมีระบบจุตินะครับ ทีนี้ M level เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยแอดจะอธิบายก่อนว่า อ่า ปกติเนี่ยเวลาเราจะไปเก็บเลเวลของตัวละครเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Overlord เป็นเลเวลปกติเนี่ย พวกคุณจะไปเก็บแบบธรรมดานะครับ dungeon นะครับ คุณไปไหนก็เก็บได้ถูกไหม แต่ M level เนี่ยทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับผม อ่า M level เนี่ยเก็บได้แค่ในดันเท่านั้นนะครับ และเป็นดันเฉพาะของ M level ด้วยนะครับผม เพราะนั้นนี่คือดันที่เก็บได้นะครับ ทั้งหมดจะมีอะไรบ้างนะครับ มีงู Awake นะครับ เข็มทิศ Awake นะครับ อ่า ไทแลนด์นะครับ แล้วก็ Tyrant Awake นะครับ ดันหุ่นยนต์ ดันหุ่นยนต์ Awake อ่า หุ่นยนต์ Awake นี่น่าจะเป็นหุ่นยนต์ Elite นะฮะประมาณนั้น อ่า แล้วก็เทมปัสนะครับ อ่า ดันแจแดงนะครับ แจม่วงนะครับ ดันปีกอะไรพวกนี้เก็บได้หมดเลยนะครับ อ่า ถ้าให้ดีที่สุดในนี้นะแอดมองว่าถ้าไม่รวมดันขั้น Ultimate จะเป็นดัน Chaos Arena หรือว่าเจ็ดกับพวกแจแดงแจม่วง นะครับ อ่า ที่แอดมองว่าหลักๆ แล้วที่เราจะน่าเก็บกันน่าจะประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นดัน Ultimate หรือว่าเป็นดันใหม่ๆเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วมัน มันจะต้องขึ้นดีอยู่แล้วนะครับ อ่า ทีนี้ M level นะครับ เป็นยังไง อยากให้คุณดูหน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยคือหน้าของ M level นะครับ คุณเห็นคำว่าโซนไหมโซนนะครับ โซนที่หนึ่ง โซนที่สอง โซนที่สาม โซนที่สี่ และโซนที่ห้า นะครับผม M level เนี่ยจะถูกแบ่งเป็นโซนนะครับ และจะถูกแบ่งเป็น rank นะครับผม อ่า ข้างหน้าเนี่ย ที่ข้างหน้าเนี่ยที่เป็นรูปผู้หญิงนะครับ อันนี้เราเรียกว่า rank นะครับ ส่วน ต่อไปเนี่ยถัดเป็นโซนเป็นโซนนะครับ อันนี้เราเรียกว่าโซน นะครับ ทีเนี้ย มาทำงานยังไงนะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับคะแนนนะครับผม ถ้าเป็นโซนที่หนึ่งเนี่ยคุณใช้คะแนนศูนย์นะครับ คุณใช้คะแนนศูนย์ก็คือคุณเป็น M level มือใหม่นั่นแหละ อ่ะ ทีนี้คุณจะสามารถสุ่ม status ได้ครับ กลุ่ม D นะครับ หมายถึงกลุ่ม Defense นะครับ หรือก็คือป้องกันนะครับ กลุ่ม M หมายถึงกลุ่มรวมนะครับผม หรือก็คือ อ่ากลุ่มที่มีทั้งโจมตีและมีทั้งป้องกันนะครับผม กลุ่ม A นะครับ หมายถึงกลุ่มของ Attack นะครับ ก็คือเป็นการโจมตีทั้งหมดนะครับ แล้วทีเนี้ยไอ้ทั้งสามกลุ่มนี้เนี่ยจะถูกแบ่งเป็นโซนอีกทีนะครับ คุณจะเห็นว่าสีเนี่ยมันจะถูกทับ กันด้วยคนละสีกันนะครับ ก็คือจะถูกแบ่งเป็นโซนนั่นเอง ถ้าเกิดว่า คุณอยู่แค่โซนที่หนึ่งคุณจะสามารถสุ่มได้แค่ไม่กี่ช่องนะ เท่าที่คุณเห็นเลยเห็นไหมว่าโซนอ่าว่าโซนที่หนึ่งของกลุ่ม D เนี่ยคุณก็จะสามารถสุ่มได้แค่ห้า อ่าห้าช่องเท่านั้นนะครับ ส่วนโซนที่หนึ่งของกลุ่ม M เนี่ยคุณก็จะสามารถสุ่มได้แค่หกช่องนะครับ ส่วน โซนที่หนึ่งของกลุ่ม A นะครับ คุณก็สามารถสุ่มได้แค่ห้าเท่านั้นนะครับ ทีนี้ทำไมเอ๊ะถึงใช้คำว่าสุ่มนะครับ มันเป็นการสุ่มจริงๆนะครับ ก็คือ อ่ะ คุณดูในโซนที่หนึ่งนะครับ แล้วคุณมองเข้าไปในไอตัว ดี หนึ่ง ก็ได้นะครับอ่ะ ดี หนึ่ง นะครับผม รูปที่คุณเห็นเนี่ย มันมาจากการสุ่ม นะครับผม ถ้าคุณสุ่มในช่อง ดี หนึ่ง แสดงว่ามันจะออกแต่ ป้องกัน นะครับผม อ่ะ มันจะออกแต่ป้องกันเท่านั้น ทำไมถึงใช้เป็นการสุ่ม status ที่อยู่ในนี้มันจะเป็นการสุ่มครับ มันจะมีต่ำสุดและมีสูงสุด ซึ่งถ้าคุณได้ อ่า สูงๆนะครับ ส่งผลต่อคะแนนนะครับผม คะแนนเป็นยังไงนะครับ อ่ะ คะแนนหรือหรือที่เขาเขียนไว้ข้างบนว่า เอ็ม ดี พี เนี่ย แอดใช้ตัวย่อว่าคะแนนแล้วกันนะ คะแนนเนี่ย ถ้ามันถึงในระดับหนึ่งนะครับ อย่างเช่นคุณไปดูโซนสองนะครับ ถ้าคะแนนของเราเนี่ยผลรวมของเราทั้งหน้าเลยเนี่ย มันรวมกันได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน เท่ากับว่าคุณจะปลดโซนสองได้นั่นเอง อ่ะ แล้วปลดโซนสองมันดียังไง ถ้าปลดโซนสองได้คุณมาดูกลุ่ม D ครับ คุณสามารถสุ่มเพิ่มได้อีกสี่ช่อง อ่ะแล้วคุณมาดูกลุ่ม M ครับ กลุ่ม M เนี่ยคุณสามารถสุ่มเพิ่มได้อีกอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดช่อง นะครับผมอ่ะแล้วถ้าเป็นกลุ่ม A ล่ะกลุ่ม A เนี่ยคุณสุ่มเพิ่มได้อีกสี่ช่องนะครับเท่ากับว่ายิ่งคะแนนคุณสูงเท่าไหร่นะครับผมมันจะสามารถได้ status เพิ่มนั่นเองนะอันนี้สรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับและยิ่งคะแนนคุณสูงเท่าไหร่ครับจำ rank เมื่อกี้ได้ไหม rank มันจะเลื่อนขั้นครับผมยิ่ง rank เลื่อนขั้นสูงเข้าไปจะได้ status ที่ดีมากขึ้นไป นะครับผมอ่ะอันนี้คือสรุปง่ายๆของ M level แล้วทีนี้ทำไมเราต้องจุติล่ะ นะครับอ่ะทีนี้ทำไมเราต้องจุติล่ะจุติเนี่ยเวลาคุณสุ่มเนี่ยคุณจะต้องใช้คะแนนจาก M level นะครับคะแนนจาก M level หาจากไหนก็คือ up level มันนั่นแหละนะครับ up level ของ M level คุณก็จะได้คะแนนมาสุ่ม นะครับ อ่ะแล้วทีนี้การที่คุณจุติเนี่ยคุณจะได้ไอเทมชิ้นหนึ่งที่เรียกว่า memory fragment นะครับแปลเป็นภาษาไทยเลยคือเศษเสี้ยวแห่งความทรงจำนะครับผมอ่า ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันเอาไว้ รี นะครับมันเอาไว้รีอะไรมันเอาไว้รีช่องที่คุณสุ่มตะกี้นะครับ อ่ะมันเอาไว้รีอันนี้นะครับมันเอาไว้รีอันนี้อ่ะสมมุติแล้วกันสมมุติว่าแอดเนี่ยสุ่มช่อง D นะครับสุ่มในโซน D นะครับแล้วแอดสุ่มตอนแรกเนี่ยแอดสุ่มได้อ่าเลือดยี่สิบนะครับผม แล้วทีเนี้ย อ่าเลือดเนี่ยมาตันที่สามสิบนะครับ ถ้าเกิดว่าแอดว่าเอ้ยแอดจะเอาให้มันสูงกว่านี้ว่ะเพื่อที่จะทำคะแนนให้มันสูงกว่านี้นะครับแอดก็กดสุ่มใหม่นะครับแล้วมันได้เลือดห้า ซึ่งเป็น status ต่ำสุด ทีเนี้ยแอดต้องการ แอดจะไม่เอาเลือดห้าแต่แอดจะเอาเลือดยี่สิบแอดก็ต้องใช้ Memory Fragment ในการรีให้มันกลับไปเป็นเลือดยี่สิบ อ่ะทีนี้ เห็น ถึงความจำเป็นของการ จุติไหม อ่ะมันเป็นประมาณนี้ใช่นะครับอ่า Memory Fragment เนี่ยมัน drop จากดันด้วยนะครับผมแต่ว่า แอดไม่ชัวร์ว่ามัน drop ดีไหมนะครับ drop ก็คือ drop นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจุติอ่ะมันได้มาเลยนะครับสำหรับ Memory Fragment นะครับ ทีนี้ เรื่องของ rank นะครับ แอดต้องบอกแล้วว่าคะแนนเนี่ยส่งผลต่อ rank และส่งผลต่อโซนนะครับโซนก็เหมือนกับที่อธิบายขึ้นไปนะครับถ้ายิ่งเรามีโซนเยอะเราก็ยิ่งมีช่องให้สุ่มเยอะนะครับส่วน rank เนี่ยเป็นยังไง rank ขอให้ดูภาพนี้ rank เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเริ่มมาเป็น M level ใหม่ๆเนี่ยคุณจะมีคะแนน Divine Power นะครับหรือก็คือคะแนน M level นั่นแหละนะครับที่ศูนย์ถูกไหมทีเนี้ยคุณก็จะอยู่ rank ที่เป็นรูปหัวใจหรือที่มันเป็นงูชนกันสองตัวนะครับที่เรียกว่าเซราฟิม นะครับผมซึ่ง rank เนี่ยคุณจะได้ status เพิ่มขึ้นมาคือเลือดบวกห้าสิบ นะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีคะแนนถึง สี่พัน เนี่ย คุณจะกลายเป็น rank ต่อไปก็คือ เครูบิมนะครับผมคุณจะได้ defense เพิ่มขึ้นสามสิบนะครับถ้าคุณคะแนน เจ็ดพัน นะครับคุณจะกลายเป็นโอฟานิมนะครับก็จะมีเลือดบวกอีกหนึ่งร้อยนะครับผมอ่ะแล้วถ้าคุณแบบคะแนน หนึ่งหมื่น นะครับคุณจะกลายเป็น Dominion นะครับผมก็จะมีปฏิเสธเจาะเกราะเพิ่มอีก สามสิบ นะครับอ่ะถ้าคุณมีคะแนน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คุณจะกลายเป็น อ่าแองกูลัสนะครับผม ก็จะมี All Attack สี่สิบ นะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีคะแนน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย คุณจะกลายเป็น Archangel นะครับก็จะมี crit damage เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคุณมีคะแนน หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย นะครับคุณจะเป็นเป็นลาฟาเอลนะครับคุณก็จะมี All M สี่ นะครับส่วนถ้าคุณมีคะแนน สองหมื่นสองพันสองร้อย นะครับผม คุณก็จะเป็นอูเรียนะครับผมก็จะมี All Attack แปดสิบ นะครับส่วนถ้าคุณมีคะแนน สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับคุณก็จะเป็นมิคาเอล นะครับผม อ่ะคุณก็จะมี critical damage เพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าคุณมีคะแนน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ คุณก็จะเป็น อ่าแม็กทารอนนะครับผมก็จะมี All M แปด นะครับผม อ่ะนี่คือ rank นะครับยิ่งคุณ rank สูง status ที่ได้มามันก็สูงเหมือนกัน นะครับนี่คือความสามารถของ rank และความสามารถของ คะแนนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปง่ายๆเลยนะครับ M level เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ การสุ่ม คะแนน นะครับ สุ่มก็คือสุ่ม อ่า status ในช่องโซน นะครับยิ่งโซนของเราเนี่ยมีเยอะเท่าไหร่มันจะส่งผลต่อคะแนนด้วยนะครับเพราะว่า status ผลรวมมันออกมาสูงนะครับคะแนนของเรามันจะยิ่งสูงและพอคะแนนของเรายิ่งสูงเนี่ยมันจะปลดโซนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าโซนที่สองเนี่ยใช้คะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โซนที่สามเนี่ยใช้คะแนน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โซนที่สี่เนี่ยใช้คะแนน สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ส่วนโซนที่ห้าเนี่ยใช้ใช้คะแนน หกพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับอ่า แล้วทีเนี้ยพอเรามีโซนเยอะนะครับเราก็จะมีช่องให้สุ่มเยอะซึ่งสูงสุดเนี่ย ที่เห็นในนี้คือ เจ็ดสิบแปด ช่องนะครับที่คุณเห็นในนี้แล้วยิ่งพอคะแนนสูงคุณจะได้ rank มานะครับและยิ่ง rank สูงคุณก็จะได้ status มาเพราะฉะนั้นการจุติมันเลยเป็นอะไรที่สำคัญเพราะว่าเวลาการที่คุณสุ่มเนี่ยคุณจะต้องใช้อ่าแอดขอเรียกว่า M level point แล้วกันนะก็คือพอคุณอัพเลเวลอ่ะมันจะมี point ของของ M level มาเพื่อใช้ในการสุ่มช่องพวกนี้ นะครับผมแล้ว อ่าถ้าคุณดวงดีเนี่ยคุณอาจจะกดทีเดียวมันอาจจะ top ลอง top อ่าประมาณนั้นอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเอา คนปกติ ธรรมดามือไม่เทพเนี่ยแอดว่าสุ่มครั้งเดียวมันไม่มีทางออกขนาดนั้นนะนะเพราะนั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้ แบบ ความพยายามในการสุ่มนะสุ่มแล้ว สุ่มส่งผลต่อคะแนนเมื่อต่อเมื่อส่งผลต่อคะแนนก็จะส่งผลต่อ rank นะครับส่งผลต่อ rank และจะส่งผลต่อโซน อ่าประมาณนี้นะครับนี่คือ M level นะครับที่เราจะเจอกันใน patch อนาคต นะครับผม อ่าและแน่นอนว่านี่คือเป็นแค่ส่วนเดียวของ M level ครับยังเรายังไม่รับรวม mechanic อื่นๆนะครับที่จะเพิ่มเข้ามาในอนาคตอีก นะครับผม อ่ะโอเคครับ ก็วันนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับ M Level คอมเมนต์ลงมาแล้วกันครับ เดี๋ยวแอดจะตอบไปทีละคนแล้วกันนะครับ อ่าหรือถ้าเกิดว่าอยากจะถามอะไรจะให้ดูตัวละครเนี่ย คลิกที่ลิงก์ใต้รายละเอียดคลิปนะครับ มันมีเพจแอดอยู่เข้าไปถามแอดในเพจนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่ลึกมากๆ ถึงขนาดที่ต้องเข้าไปดู ไอ ดี ของคุณ หรือว่าคุณจะต้องแคปภาพมาให้แอดดูเนี่ย เราต้องคุยกันในแชทนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าคุยกันในเนี้ยมันอาจจะลำบากมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคุณไม่สามารถส่งภาพได้นั่นเองนะฮะโอเคครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจแอดมากเลย แล้วก็อย่าลืมไป add LINE Official ของเกม CabalMobile นะครับ มีแจกของทุกเดือนนะฮะ ใครอยากจะเติมเกมนะครับ ก็ไปเติมได้เลยที่ตุ่นมากับพอยต์นะครับ ฝากด้วยละกันนะฮะ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน